Sunsunny สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำ คลิป random นะคะ สั้นๆนะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนรักเก่าของคุณ ตอนนี้เขาได้แอบส่องแอบมองคุณหรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนรักเก่าของคุณ เขาได้เข้ามาแอบสืบแอบส่องคุณหรือไม่ ใครคนนั้นที่อาจจะเป็น รัก ในอดีตก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นใครบางคนที่ได้ตัดจบกันไปแล้วก็ได้ หรืออาจจะเป็น แค่คนคุยนะคะ เดี๋ยวเรามาขอดูนะคะว่า คนรักเก่า ใครคนนั้นที่คุณได้คิดอยู่ตอนนี้นะคะ คุณจะมีคนรักเก่ากี่คนก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณ ใช้จิตนะคะ คิดลงไปในไพ่ที่ ซันกำลังจะเปิดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนรักเก่าของคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ขอไพ่ออกมาเลยค่ะ โห เขารู้สึกผิดหวังนะคะ เขารู้สึกเสียใจและก็เสียดาย ใน อดีตเก่าๆนะคะ เขาอาจจะมีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ยังมีความ คิดถึง ในสิ่งเก่าๆที่เคยได้ จากคุณไปนะคะ เนี่ยค่ะ มี5ถ้วยขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ เขาอาจจะมีความ ผิดหวัง คิดทบทวนว่าเรื่องราวเก่าๆนะคะ ไม่สามารถที่จะกลับมาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาขอขยายไพ่กันต่อเลยนะคะว่า เขารู้สึกนึกคิดยังไงกันต่อนะคะ ให้ไพ่ช่วยบอกด้วยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะใบที่2นะจ้า The Hangman เนี่ยค่ะ ใครบางคนคนนั้นที่เพื่อนๆนึกถึงอยู่ เขาอาจจะแอบส่องแอบมันเพื่อนแอบส่องแอบมองเพื่อนๆอยู่ในที่ไกลๆนะคะ คือบางพลังงานเพื่อนๆบางคนอาจจะขอโทษนะคะ มีเสียงดังเข้ามานะคะ เพื่อนๆบางคนอาจจะ ไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้คุยกันเลยนะคะ ที่ผ่านมา เนี่ยค่ะ เขาได้แอบส่องแอบมองเพื่อนๆผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีการโพสต์นะคะ โพสต์รูปถ่ายหรืออาจจะโพสต์ข้อความอะไรอย่างเงี้ย เขาแอบส่องแอบมองเพื่อนๆนะคะ ในที่ของเขานะคะ The Hangman มานะคะ เขาคงจะทำอะไรไม่ได้นะคะ นอกจากอยู่นิ่งๆนะคะ แอบส่องเพื่อนๆอยู่นะคะ The Hangman มานี่คือทำอะไรไม่ได้นะคะ ซึ่งค่อนข้างจะมีพลังงานที่เนี่ยค่ะ ตรงกันเลยนะคะ ระหว่าง Five of Cups แล้วก็ต่อกันด้วย The Hangman นะคะ เขาเหล่านั้นที่ได้ตัดจบเพื่อนๆไปแล้วนะคะ คนรักเก่าหรือเป็นเก่าในตอนไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่เพื่อนๆคิดถึงอยู่นั้น เขาก็ได้แต่แอบส่องแอบมองเพื่อนๆทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็อยู่ในที่ของเขาอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาขอถามไพ่กันเลยนะคะ เนี่ยค่ะ แอบส่องจริงๆนะคะเนี่ย Eight of Pentacles นะคะ ถามว่าเขายังรู้สึกอยากจะเริ่มต้นใหม่ไหม อยากจะกลับมาขอโอกาสไหม เขาอยากนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นไพ่ใบนี้มา เขาอาจจะทำหน้าอ้อนวอนขอร้องเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะ น้องหมาตัวนี้ ทำหน้าแอบส่องแอบมองเพื่อนๆเราอย่างหนักเลยนะ ถ้าเพื่อนๆมีการโพสต์ข้อความ ผ่านสื่อโซเชียลอะไรที่เขาสามารถมองเห็นได้ค่ะ เขาก็จะแอบส่องเพื่อนๆนะคะ ได้แต่คิดถึงนะคะ เนี่ยค่ะ The Hangman มา เขาอาจจะคิดก็ได้ว่าทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้วค่ะ ประมาณนั้นนะคะ เพราะว่ามีไพ่หัวกะโหลกมา ไพ่หัวกะโหลกนี่ก็เหมือนกับ ทุกอย่างมันเป็นอดีตไปแล้วนะคะ เลยกลายเป็นเหมือนซากเนี่ยค่ะ เป็นกระดูกเห็นไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันต่อนะคะ ว่าหลังจากที่เขาแอบส่องแอบมองแล้วเขารู้สึกยังไงบ้างนะคะ ขอถามไพ่กันต่อเลยนะคะ พลังงานใครคนนั้นนะคะ คนรักเก่า คนคุยเก่าใครก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆนึกถึงอยู่ในคลิปตอนนี้ที่ซันกำลังทำอยู่นี้นะคะ ขอพลังงานด้วยค่ะ โอ้โห แอบส่องจริงๆค่ะ The Fool จริงๆแล้ว The Fool เนี่ย เพื่อนๆกับเขาเนี่ยอาจจะเคยแบบ รู้สึกดีต่อกันนะคะ ในอดีตก็คือแบบ อาจจะเคยรู้สึกดีต่อกันนะคะ ใครคนนั้นหรือเพื่อนๆเนี่ยอาจจะเกิดในวันที่ 27 ได้ วันที่ 12 ได้ หรืออาจจะเป็น เบอร์โทรศัพท์ของเขามีเลข 2 เลข 10 เนี่ยค่ะ เลข 1 เลข 0 นะคะ เลข 7 ได้นะคะ The Fool มาจริงๆแล้วไพ่ใบนี้จริงๆเป็นคนที่เจ้าสำราญนะคะ เป็นคนที่ อาจจะชอบบริหารเสน่ห์ก็ได้นะคะ The Fool เนี่ย คืออาจจะเป็นเพื่อนหรือเขาก็ได้นะ ที่อาจจะเป็นคนที่ชอบบริหารเสน่ห์นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคนเจ้าชู้เลยก็ว่าได้นะคะ แต่จากไพ่ใบนี้ดูหงอยมากเลยค่ะ น้องแมวตัวนี้หงอย แสดงว่าพลังงานความเจ้าชู้ของเขาค่อนข้างจะแบบเนี่ย มันเริ่มจะแบบตอนนี้เขาน่าจะคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ ความเจ้าชู้ของเขาน่าจะนิ่งอยู่ เพราะว่า จริงๆแล้วคนที่เขาอาจจะคิดถึงก็อาจจะเป็นเพื่อนๆอยู่นะคะ ตอนนี้ เป็นไปได้อย่างที่บอกนะคะ เพื่อนหรือเขาอาจจะเกิดในวันที่2ที่ 10 ได้นะคะ หรืออาจจะ มีเลขเบอร์โทรศัพท์นะคะ เลข2 เลข 7 ได้นะคะ เลข 0 ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่เขาแอบจ้องแอบ ส่องเพื่อนๆของเรานะคะ ผ่านโลกโซเชียลนี่ค่อนข้างจะหนัก เห็นไหมคะ ข้างหลังมีหีบด้วย มีกุญแจล็อกด้วย เป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเลือกเพื่อนๆแล้วนะคะ ความเจ้าชู้ของเขาคือเขาไม่สามารถจะไปเจ้าชู้กับใครได้แล้วอะค่ะ เหมือนเขามุ่งมั่นตั้งใจที่จะ เลือกเพื่อนๆนะคะ แต่พลังงานตรงนี้คือจบไปแล้วนะคะ เห็นน้องแมวไหมคะ The Fool จริงๆเจ้าชู้มากๆเลยนะคะเนี่ย เจ้าสำราญรักสนุกสนานอะไรเงี้ย อาจจะเป็นไปได้ว่าพลังงานของเพื่อนๆกับเขาอะ เจอกันผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ แล้วใครคนนั้นอาจจะเข้ามาจีบเล่นๆนะคะ คนคุยเก่าหรือคนที่ไม่มีสถานะอะไรก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวกับ คนเก่าๆของเพื่อนๆนะคะ ตอนเนี้ยเขาอาจจะเข้ามาแอบจีบเพื่อนๆแบบเล่นๆก็ได้ แต่ว่า เหมือนอาจจะรักจริงขึ้นมาก็ได้นะคะ เป็นไปได้นะคะ เพราะน้องแมวตัวเนี้ย จริงๆเจ้าชู้มากๆนะคะเนี่ย คนคนนี้ที่เพื่อนๆนึกถึงอยู่จะเป็นผู้หญิงผู้ชาย LGBTQ ได้หมดนะคะเนี่ย เหมือนกับข้างหลังเขามีหีบเห็นไหมคะ เขาล็อกกุญแจอยู่เนี่ย เป็นไปได้ว่าเขายังไม่เปิดใจให้ใครเลยค่ะ ตอนเนี้ย The Fool ตอนเนี้ยค่ะ ใครคนนั้นนะคะ เขายังไม่เปิดใจให้ใครนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ใครที่มีพลังงานตรงกับซันในวันนี้ก็ดูต่อกันเลยนะจ๊ะสำหรับใบที่5เลยค่ะ 4เหรียญเห็นไหมคะ เขายังกอดยังเก็บยังยึดมั่นเพื่อนๆอยู่เลยนะคะ พลังงานค่อนข้างจะอ่านง่ายนะคะเนี่ย Four of Pentacles นะคะ เขายังกอดเก็บเรื่องราวของเพื่อนๆนะคะ ความทรงจำในอดีต เรื่องราวเก่าๆเกี่ยวกับตัวเพื่อนๆนะคะ เขายังหึงยังหวงเพื่อนๆได้อยู่เลยนะ เขาไม่ชอบที่เพื่อนๆจะเป็นอิสระหรือ จะต้อง ไปเจอกับใคร เขาอาจจะยัง แอบหึงแอบหวงอยู่ในที่ของเขา ซึ่งเขาทำอะไรไม่ได้นะคะ ใครคนนั้น แต่ที่แน่ๆ เขายังยึดมั่นในตัวเพื่อนๆอยู่เลย ยังมีความมั่นคง แล้วก็ยังอยากที่จะเริ่มต้นกับเพื่อนๆนะคะ อยากจะขอกลับมาขอโอกาสกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราขอมาอ่านกันต่อนะคะ พลังงานจากใครคนนั้นนะคะ คนรักเก่า คนคุยเก่า อะไรเก่าๆก็ได้ที่เพื่อนๆนึกถึงอยู่ในตอนนี้นะคะ มาดูกันต่อ โอ้โห เห็นไหมคะ Knight of Swords นะคะ ใครคนนั้นเนี่ย เอาจริงๆเขาอยากคุยกับเพื่อนๆมากนะคะ ใครคนนั้นเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเกิดในธาตุลมก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาแอบส่องแอบมองเพื่อนๆแล้วก็อยากจะกลับมาขอโอกาส อยากจะกลับมาคุยกับเพื่อนๆนะคะ มากๆเลย แต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความอารมณ์ร้อนนะคะ เป็นคนแบบ ลมเพลมพัดก็ได้ค่ะ แล้วก็อาจจะมีความขี้โมโหใจร้อนในตัวเองค่อนข้างจะสูงก็ได้นะคะ บางทีก็อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำได้ ธาตุดินได้มาทุกธาตุนะคะ ตอนนี้ เท่าที่เห็นนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าใครคนนั้น หลังจากที่เขาแอบส่องแอบมองเพื่อนๆแล้ว เขาจะทำอะไรต่อไหมคะ เขาก็ได้แต่คิดถึงเพื่อนๆอยู่ โอ้โห ใบนี้อยากออกมา ว้าว เห็นไหมคะ Knight of Cup เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับเพื่อนเต็มเหนียวเลยมากๆเลยค่ะเนี่ย เขากำลังมาขอโอกาสจากเพื่อนๆ เป็นไม่ได้นะคะ ถ้าเขาทำได้อะ เขาอยากจะมาตามล่าหาถ้วยสุดท้ายของเขาก็คือเต็ม10ถ้วย เพื่อที่จะให้เพื่อนๆกลับไปเป็นครอบครัวไปเป็นความรู้สึกดีๆต่อกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครคนนั้นที่ตัดจบกันไปแล้วนะคะ ที่ไม่ได้คุยกันแล้ว อดีตคนรักเก่าใดๆก็ตามนะคะ 9ถ้วยเนี่ย เพื่อนหรือเขาอาจจะเป็นคนที่เกิดในชาวธาตุน้ำได้นะคะ กรกฎพิจิก เมนได้นะคะ หรืออาจจะเกิดในราศีจริงๆแล้วมีทุก พลังงานเข้ามาหมดเลยนะคะ ตอนนี้ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าเสน่ห์หรือไม่ก็สลับพลังงานกันได้นะคะ เพื่อนก็อาจจะเป็นคนที่มี พลังงาน9ถ้วยนะคะ ถ้าไม่เพื่อนหรือเขาก็อาจจะเป็นใคร หรือไม่ก็เป็นทั้งสองฝ่ายที่เป็นคนที่มีความมีเสน่ห์ เยอะเลยนะคะ9ถ้วยมาเนี่ย ใครๆเห็นใครๆก็ชอบนะคะ ชื่นชมเพื่อนๆเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะ มีเทสในการแต่งตัว เลือกเสื้อผ้าหน้าผมนี่ถ้าเพื่อนๆไม่สวยไม่หล่อนี่อาจจะไม่ออกจากบ้านก็ได้นะ ประมาณนั้นเลยนะคะ เป็นคนที่ดูแลรูปร่างตัวเองได้ดี มีออร่า เดินไปไหนก็มีแต่ออร่านะคะ เห็นไหมคะ นอกจากถ้วยแล้วยังมีแสงประกายเนี่ย เพื่อนๆอาจจะเป็นแนวแบบอยู่ที่ไหนก็เป็นที่โดดเด่นของสถานที่นั้นๆนะคะ มีออร่า ติดตัวเวลาเพื่อนๆเดินไปไหนอะค่ะ มีแต่คนแอบสนใจเพื่อนๆนะ บางทีก็เหลียวหลังมองเพื่อนๆได้เลยนะ เป็นคนที่ถ้าหน้าตาไม่โอเคนี่ไม่ออกจากบ้านประมาณนั้นนะคะ คือเสื้อผ้าหน้าผมต้องค่อนข้างเนี้ยบนิดนึง เนี่ยค่ะ เขายังรู้สึก อยากจะกลับมาหาเพื่อนๆนะคะ ได้แต่แอบส่องแอบมองความสวยความหล่อ เสียดายความ เนี่ยค่ะ ความมีเสน่ห์ของเพื่อนๆที่เขาได้เหมือนได้ตัดจบกันไปแล้วอะค่ะ เหมือนเขาก็อยากจะกลับมาขอโอกาสเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราดูต่อนะคะ ว่าหลังจากที่เขาแอบส่องแอบมองเพื่อนๆแล้วเขาจะทำอะไรต่อไหมคะ The World เป็นรักทางไกลนะคะเนี่ย เป็นรักต่างวัยก็ได้นะคะ คนที่จบไปแล้วนะคะ มีหลายพลังงานนะจ๊ะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้ เขาแอบส่องแอบมองจริงๆ เห็นน้องนกฮูกตัวนี้ไหมคะ เนี่ยค่ะ มาขยาย Eight of Pentacles นะคะ เขายังอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเพื่อนๆนะคะ เพราะสิ่งที่เห็นนะคะ เขามีไฟกับเพื่อนๆอยู่ตลอดเวลานะ คนคนนี้ค่ะ ยังไงเขาก็มองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเติมพลังงานชีวิตให้กับเขาอะค่ะ เหมือนพร้อมให้เขาสู้ในวันต่อๆไปก็ได้นะคะ ใครคนนั้นถ้าแอบส่องแอบมองเพื่อนแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขามีพลังเห็นไหมคะ พลังงานดีๆเลยนะคะเนี่ย เพราะมีเทียนนะคะที่จุดไฟอยู่เนี่ย เหมือนเพื่อนๆเป็นคนที่เติมไฟให้กับเขา ในเวลากลางคืนเนี่ยเขาอาจจะแอบส่องแอบมองเพื่อนๆผ่านโลกออนไลน์ได้นะคะ ที่เพื่อนๆโพสต์ไปอ่ะ เขารู้สึกดีกับชีวิตของเขามากๆเลยเห็นน้องนกฮูกไหมคะ นกฮูกก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ กลางคืนนี่คือไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ย เขาเป็นไม่ได้ว่ากลางคืนเขาก็ไม่ค่อยได้ นอนเท่าไหร่เขาก็อาจจะแบบคิดถึงเพื่อนๆอยู่ อาจจะแอบส่องแอบมองเพื่อนๆผ่านโลกออนไลน์นะคะ ระหว่างที่เพื่อนๆแอบหลับไปแล้ว แต่ถ้าบล็อกกัน มองเห็นอะไรเงี้ยเขาก็ต้องหาวิธีการไปหาเพื่อนๆให้ได้อะค่ะ คนคนนี้ท่าทางจะเป็นคนเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าหลังจากที่เขาได้แต่แอบส่องแอบมองนะคะ ใครคนนั้นจะทำอะไรต่อไหมคะ ขอถามไพ่ช่วยบอกหน่อยนะคะ คนเจ้าชู้ที่ไปไหนไม่ได้ละค่ะเนี่ย ตอนนี้ได้แต่จมกอง <laughs> นอนเห็นไหมคะ นอนกอดไพ่ใบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ไพ่ใบนี้คือบอกได้เลยว่าเพื่อนๆ เจอคนที่เขาเจ้าชู้แต่มาหยุดที่เพื่อนเห็นไหม มี กล่องข้างหลังที่เป็นกุญแจล็อกด้วยนะคะ อย่างที่บอก เพื่อนๆของเราอาจจะมีตัว A นะคะ ในพลังงานที่เป็น random ตอนนี้นะคะ มีตัว Q ได้ แล้วก็มีเลข2เลข10เลข7พัวพันกับเพื่อนๆนะคะ เลข0เลยได้หมด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะจ๊ะ โอเค2ถ้วย โอ้ my god เห็นไหมคะ2ถ้วยมานี่คือเขาชอบแล้วเขาก็รักเพื่อนๆจริงๆอะ จากหน้าไพ่เห็นใช่ไหมคะว่าสับพร้อมกันเลยแบบ ไพ่อ่านง่ายจริงๆค่ะ มั่นใจได้ว่าใครคนนั้นเขาจบกับเพื่อนๆไปแล้วแต่เขาอะยังรู้สึกดีกับเพื่อนๆอยู่เลยอะ Two of Cups นี่คืออยากจะกลับมาขอโอกาสกับเพื่อนๆแล้วก็เขามองว่าเพื่อนๆเป็น Twin Flame หรือเป็น soulmate ของเขาจริงๆนะ เนี่ยค่ะ เพื่อนเหมือนมาเติมเต็มมาเติมพลังงานแสงมาเติมเต็มความรักให้กับเขานะคะ เนี่ยค่ะใครคนนั้นอ่ะเขารักเพื่อนๆมากๆจริงๆนะเห็นน้องแมวไหม จะบอกว่าคนนี้เจ้าชู้จริงๆ เป็นคนที่อาจจะผ่านทั้งผู้หญิงผู้ชายหรือ LGBTQ+ อะไรได้หมด เจ้าเสน่ห์นะคะชอบบริหารเสน่ห์แต่เขามาตายรังมาหยุดที่เพื่อนจริงๆใครที่กำลังมาดู random ของซันตอนนี้ขอบอกไปไว้เลยว่า เขาหยุดที่คุณอยู่นะคะตอนนี้เพราะว่ามีลัง เห็นไหมคะหีบตัวเนี้ยเขาล็อกเพื่อนๆอยู่นั่นแหละแล้วคือ2ถ้วยมาขยายด้วยอะค่ะ สุดๆค่ะไพ่เซตนี้นี่แบบ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเราขอไพ่ใบสุดท้ายเลยนะคะ โหเขาอยากจะกลับ มาขอโอกาสจริงๆนะ จริงๆแล้วอ่ะ เขายังรัก เขารักเพื่อนๆจริงๆใครคนนี้ค่ะ จากไพ่ใบนี้นะคะน้องนกฮูกมี3ตัว อาจจะเป็นไปได้ว่า พลังงานตรงนี้ เป็นความรักที่ไม่ถูกต้องก็ได้เป็นความรัก อาจจะเป็นไปได้บางพลังงานที่อาจจะมี การแอบคบกันที่มากกว่า3คนนะคะเป็นรัก3เศร้ารัก4เศร้า เลยทำให้ มันเดินต่อไปไม่ได้ค่ะเป็นไม่ได้นะรักครั้งนี้ คนรักเก่าหรือคนคุยเก่าในอดีตที่คุณได้จบไปแล้วค่ะมันมี3เนี่ยค่ะ3คนก็คือนกฮูกมี3ตัวในที่นี้ มันไม่มีทางที่นกฮูกจะเกาะกันได้3ตัวนะคะเห็นไหมคะมันเบียดกันอยู่ นกฮูกกับเบียดกันอยู่ความสุขสบายมันไม่มีอะค่ะ เพราะนกฮูกควรจะต้องอยู่กันแค่2ใช่ไหมคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอมาขยายไพ่กันต่อนะคะว่า อ่ะหลังจากที่ สมมุตินะคะบางพลังงาน คุณกับคนที่เป็นคนรักเก่า อาจจะแอบมาคบกัน มีรักต่างวัยได้รัก ต่างวัฒนธรรมได้รักทางไกลได้รักออนไลน์ได้นะคะเป็นรักที่ไม่มีสถานะให้กันก็ได้หรืออาจจะเป็นรักในวัยเรียนแล้วกลับมาเจอกันในวัยทำงานหรืออาจจะกลับมาเจอกันในวันที่ทั้งสองคนไม่โสดกันแล้วก็ได้นะคะเดี๋ยวเราขอขยายไพ่อีก3ใบนะคะ ขอสรุปเลยละกัน เรื่องราวมันค่อนข้างที่จะเศร้านะคะความรู้สึกที่ใครคนนั้นสื่อออกมากับซันนะคะเดี๋ยวเรามาขอถามไพ่กันหน่อยค่ะใบนี้อยากจะออกมานะคะใบแรก โหเขาอยากจะตัดสินใจบางอย่าง สิ่งที่เขาทำได้คือส่องเพื่อนๆหนักจริงๆนะคะ King of Swords นี่คือส่องแบบเจ้าแม่ส่องเจ้าพ่อส่องเลยจริงๆเขาก็อยากจะคุยคนคนนี้แต่มีอีโก้ค่อนข้างจัดนะคะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะเนี่ย ธาตุลมสูงเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เมถุนตุลกุมได้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ธาตุน้ำก็มานะคะ กรกฎพิจิกมีนธาตุไฟคือรู้สึกว่าน้อยอยู่นะคะแต่มีเหมือนกันนะคะธาตุไฟมีเหมือนกัน แต่พลังงานจะโดดเด่นไปที่ธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ธาตุดินได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาขอดูก่อนนะคะ เขาจะทำอะไรต่อไหมคะว้าวแอบส่องแอบมองเพื่อนจริงนะคะเนี่ย เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ใช่กับเขาเป็นคนที่มี passion สำหรับเขาเลยนะคะเนี่ยเพื่อนๆอาจจะเป็นคนที่สวยหล่อหุ่นดี perfect มี passion มีความเซ็กซี่ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นคนที่มี six pack นะคะอาจจะดูแลรูปร่างดีนะคะเป็นคนที่เท่แต่ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงก็จะเป็นคนที่มีเรือนร่างอ่อนช้อยเซ็กซี่ชอบใส่เสื้อแบบโชว์ผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แต่งตัวเซ็กซี่ได้นะคะเนี่ยน่ารักเลยคนเนี้ย เป็นคนที่อาจจะ ไม่ค่อยอยู่นิ่งนะอันนี้มีธาตุไฟมาแล้วนะคะ น้องแมวตัวนี้คือเป็นพลังงานธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูได้นะคะ จะเป็นคนที่เซ็กซี่ได้ นะคะดวงตาเขาอาจจะสวยก็ได้นะ ใครคนนั้นจะเป็นหญิงเป็นชายสลับพลังงานกันได้นะคะเป็นคนที่มีตาสวยแล้วก็ผิวสวยได้ด้วยนะคะ เรือนร่างสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะรูปร่างดูดีนะคะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีตัว M เพราะว่าน้องแมวตัวนี้เป็นทับบี้อ่ะเรามองว่าเป็น M ได้นะคะ ว้าวเห็นไหมคะ8ไม้ เขายังรู้สึกแอบส่องแอบมองเพื่อนๆอยู่ที่ไกลๆใครคนนั้นอ่ะจริงๆแล้วเขาอยากจะกลับมาคุยกับเพื่อนๆนะคะได้8ไม้มาไม่แน่นะคะเร็วๆนี้เขาอาจจะกลับมาติดต่อเพื่อนๆนะคะ8ไม้นี่คือเป็นพลังงานที่เร็วนะคะเขาอาจจะมี passion แบบ เหมือนคิดถึงเพื่อนๆไม่ไหวแล้วยังไงก็ต้องกลับมา ขอโอกาสมาคุยกับเพื่อนๆอีกทีก็ได้นะคะใครที่จบไปอาจจะแกล้งฟอร์มเข้ามาทักทายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเร็วๆนี้เลยนะคะหลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปของซันตอนนี้เลยเดี๋ยวขอไพ่สรุปใบสุดท้ายเลยจ้าว้าว เห็นไหมคะ เขาแอบส่องแอบมองเพื่อนๆเนี่ย ยังไงเขาไม่มีทางปล่อยเพื่อนๆไปได้นะคะ น้องแมวตัวนี้เห็นหนูแล้วนะคะ หนูก็คือสิ่งที่โปรดปรานของแมวถูกไหมคะ เขาจะไม่มีวันที่จะปลดปล่อยเพื่อนๆไปได้เลย เพราะว่าแมวตัวนี้เขาจ้องหนูตัวนี้มากๆเลยเห็นไหมคะ Knight of Wands นี่คือเขายังมีพลังงาน passion กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังซันในตอนนี้นะคะ รู้สึก ยังไงก็รอนะคะ เดี๋ยวเขาจะอาจจะทักกันมา หรือไม่ก็เพื่อนๆลองปลดบล็อกก็ได้ถ้าอยากคุย แต่ถ้าเกิดบางคนไม่อยากคุยหรือโกรธอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะคะสำหรับวันนี้ซันซันนี่ก็ไปก่อน ขอให้ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ